สวัสดีทุกคน NiKy MineWer อยู่กับเบคอนนะคะ วันนี้จะมาย่างเบคอน แล้วก็จะมาทำเมนู hamburger เป็น hamburger ง่ายๆแบบ homemade นะคะ เราจะย่างลงบนเตาหรือว่ากระทะปิ้งย่าง แล้วก็เป็นกระทะสุกี้ก็ได้นะ นี่เราใส่เนยลงไป ให้มันแบบ เพิ่มความหอมแล้วก็ให้เบคอนเนี่ยเกรียมๆนะน่ากินมากๆเลยนะ นี่ได้ที่แล้วเราก็เอามันพักก่อน เราจะเอาแบบเกรียมๆนะฮะ นี่เราเอาเป็น หมูแผ่นลงไป นะ เป็นหมูเบอร์เกอร์ อีกด้านหนึ่งมันว่างนะคะ เราก็จะ เอาเนยมาจี่ไฟ แล้วก็ทาให้ทั่ว เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังลงไปย่าง นี่เอาขนมปังเบอร์เกอร์ลงไปย่าง ง่ายๆนะ เพิ่มเนยลงไปหน่อยนะฮะ มันจะมีน้ำมันเบคอนค้างไว้ เพื่อให้มันมีรสชาติเค็มๆของเนย อันนี้เป็นแบบเนยเค็มนะ แล้วแต่ความชอบเลยว่าใครจะเป็นเนยเค็มหรือว่าเนยจืด เป็นไงฮะ ขนมปังได้ที่ไหม มันจะมีความแข็งๆด้านๆหน่อยนะ เพราะว่าเวลากัดลงไปแล้วมันจะได้มี texture อันนี้ก็เอาชีสวางแล้วก็อบ อบให้ชีสมันมีความแบบกำลังเยิ้มๆกำลังน่ากินนะฮะ แล้วก็ขนมปังก็พลิกไปพลิกมาเรื่อยๆเนาะ จะได้ขนมปังที่กรอบทั้งสองด้าน ชีสได้ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมจัดจานกันดีกว่า นี่เอาขนมปังลงมาก่อน มีความด้านพอดีนะฮะ แล้วก็ อ่า หมูแฮมเบอร์เกอร์ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 ลืม เอาผักรองซะหน่อย นี่ เพิ่ม texture นะฮะ หลายๆรสชาติ แล้วก็นี่พระเอกของเรา เบคอนสามชิ้นวางไปเลย กำลังเกรียมๆกรอบๆ ซอสมะเขือเทศ ผัก อันนี้ใช้ผัก ส่วนใหญ่จะใช้เป็นผักคอสนะฮะ เพราะว่าเราชอบผักคอส มันกรอบดี อ่า นี่ได้แล้วนะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง หมุนให้ดูอัตโนมือ น่ากินมากเลยนะฮะ มันร้อนๆเลย มา เราจะมาเริ่มกินกันละ จับยังไงดี ชิ้นมันใหญ่ หยิบยังไง จับนะ อร่อยฮะ อร่อย นี่เลย เดี๋ยวคำนี้นะ ขอเน้นๆตรงเบคอนซะหน่อย อร่อยตรงที่เอาไปย่างนั่นแหละ แล้วขนมปังมันก็มีความกรอบไง แล้วผักมันก็เป็นผักแบบผักกรอบ เป็นผักที่ใช้ใน ซีซ่าสลัดอะ ส่วนเบคอนเนี่ยมันย่างมาใหม่ๆ มันก็จะมีความกรอบๆหน่อย NiKy MineWer ก็ขออนุญาตไปกินต่อให้หมดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย